ทุกคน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 ไลฟ์นี้น้องบอสน่ารักมาก มีแบบเช็คชื่อแม่ด้วยนะ มีสติกเกอร์น่ารักน่ารักด้วย ทุกคนไปดูค่ะ
สวัสดีคุณแม่สอน สวัสดีคุณแก้มยุ้ย คุณสุแล้ววันนี้อ่านคอมเมนต์ชัดไหม
สวัสดี700คนแล้วนะคะ
สวัสดีครับ700แล้ว700คนแล้ว สวัสดีครับ นั่นแหละ
ยังไง
แชร์ด้วยนะครับทุกคนฝากแชร์ด้วย สวัสดีครับทุกคน
แชร์ด้วยแล้วก็ขอของขวัญมาด้วยจ้า
วันนี้มาแล้วมาแล้ว สวัสดีครับทุกคน800แล้ว800แล้ว
อ๋อค่ะยิ้มหวานน้องบอสหล่อมาก
วันนี้ล่าเริงเพราะว่าได้นอนครับ วันนี้ได้นอนอยู่ เต้นพี่เอาอีกแล้ว
เลยนี่เลย บอกว่าตอนขึ้นของนี่
มา
แม่ใจเย็นแม่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พูดว่าเดี๋ยวขึ้นของแล้วค่อยแชร์
ของขวัญฉ่ำมากวันนี้
แชร์เลยไหม
นี่เขาไปไหนกันนะ
5.5 ไงแคมเปญไง
อ๋อ ส่วนใหญ่ก็คือ
มันจะช้านิดนึงแต่ว่าไม่ได้แต่คนยังไงก็มาครบแต่ช้านิดนึง
หลายๆ
จะ 900เย
900แล้ว 900โอเค
้ เช็คชื่อ
เช็คชื่อเช็คชื่อ เช็คไงให้มันครบไหมเนี่ย
มันเช็คได้ด้วยหรอ
ได้
แรงมาก
สวัสดีครับ คุณ
พูดเลย
ทไวไลท์ ทไวไลท์บลิสเหรอ หนูนุ่น คุณแอปเปิล พี่ปุ๊ก พี่นุชชี่
โอ้โห
พี่ลูกกวาด
ถ้าฉันเป็น FC ฉันไม่เข้าฉันเครียดนะ
เครียดนะ
พี่ซีซี่
ตามตัวสุด
พี่ยุพา ยายน้องหวาย ยายน้องวาย รักยิ้ม คุณจิวจิ๋ว คุณเนย คุณก้อย คุณอิง แม่คุณสอน คุณสุกัญญา คุณเก่ง คุณ สาย คุณอิงออน คุณนานาโฮกี้ คุณเลไลวาลี คุณ พัดยาโอ้ย1,100แล้ว สวัสดีครับ คุณปนัดดา คุณอุ้ยพูดได้ปะเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ เป็นเอ็นเวิร์ด คุณพรพิมล แล้วก็ user 904 คุณยุพินนะครับ คุณ ทิติวัน คุณนง คุณจินจิน สาวพิมพ์นะฟ้าคือใคร คุณนัทธานิชา คุณกระตัง คุณทราย สาวอุบล คุณ ออกัส คุณหมวย คุณบา คุณ โอ้ยกี่คนเนี่ย1,200แล้วมาแล้วจะอ่านครบยังไงเนี่ย ออนซา น้องพริกไทย user คุณยา คุณ แบ็กกี้ คุณไก่ คุณ มาทุลิน คุณคีมมี่แมว คุณสอน การ คุณลี่ คุณเกียว คุณอ่านเยอะจัง อ่านยาก
เช็คชื่อมา
สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ
ทุกคนได้ยินเสียงนี้คิดว่าคนเสียงนี้คือใครนะ เสียงนี้คือใคร
เสียงนี้คือใครครับ
อย่าเฉลย
เป็นนักร้อง หลังโต๊ะ มาครับ
เอาชื่นกันใหญ่เลยอะ
ชุ่มชื่นน่าจะเป็นความรู้สึกชุ่มชื้นคุณตลาดนี่ ไม่มีคนเขียนเจ๊ตลาดพี่ตลาด
เจ๊ตลาดด้วยนะ
มีแต่คนเขียนชุ่มชื่นชุ่มชื่น
เอาชื่นเหรออ่ะชื่นหรือชื้น
ถ้าเขียนนะชุ่มชื่น ถ้าเขียนอะ แต่ว่า ชุ่มชื้นชุ่ม
เอาล่ะมีปัญหาก็ชื่นกับชื้นกันละ
อ่ะเดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยวเถียงอันนี้ให้เสร็จก่อนเข้ามาร์กเดี๋ยวตีกัน
เอาชื่นกับชื้นให้เรียบร้อยก่อน เดี๋ยวเราจะสั่งผลไม้อุ้ยมีคนให้อะไรอ่ะน่ารัก
ชุ่มชื่นใช้กับอารมณ์ความรู้สึก
ได้
ชุ่มชื้นใช้กับสภาพอากาศ
อ้าวแล้วผิวอ่ะ
ชุ่มชื้น
ก็ผิวไงก็ชุ่มชื้น
ใช่ปะถูกไหมความหมายต่างกันเขาบอก
ช่วยให้ผิวชุ่มชื่นเอ้านี้ชุ่มชื้น
ชุ่มฉ่ำอ่ะชุ่มฉ่ำให้มันจบที่ชุ่มฉ่ำ
ให้มันจบ ทำให้ผิวชุ่มฉ่ำ
โอเค
ชุ่มฉ่ำแล้วก็ทำให้ชื่นใจให้มันจบไปซะอ่ะ
โอเค ให้มันจบที่ชุ่มฉ่ำนะ
ชุ่มฉ่ำนะ
อ่ะ 1,300 สวัสดีครับฝากแชร์ด้วยนะ สตรีม ฟึบนี่มาทุกคนต้องบอกว่าวันนี้คือ เป็นโปรเนาะเรียกว่าในไลฟ์นี้นะครับเฉพาะไลฟ์นี้ก็คือจะได้รับ อันนี้นะครับทุกคนเลยนะจ๊ะ